SailorB。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์ไฮสคูลไขปมปริศนาอย่างเรื่อง Rebel Cheer Squad แก้เกมแค้นทีมเชียร์หัวใจขบถ อี พี ที่ ห้า กับ หก หากใครที่ยังไม่เคยดูในตอนก่อนหน้า ก็สามารถกดที่เครื่องหมายที่กำลังขึ้นอยู่ด้านมุมขวาบนนี้ได้เลย ส่วนเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรต่อนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย สนับสนุนโดย
เรารักเต่าทองปลาหมึกเต่าทองรสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่สงสัยว่าริชแฟนของเลลาเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด กลุ่ม ดี จี เอ็ม กลับต้องผิดหวัง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นกับอีแวนเป็นเพียงแค่เรื่องเข้าใจผิดกันเท่านั้น และหลังจากคว้าชัยชนะรักบี้ของโรงเรียนมาได้ เสียงปริศนากับเรื่องราวชวนปั่นประสาทก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่ทั้งสามจะได้พบกับเครื่องบันทึกเสียงของใครบางคน ที่ก็ได้นำพาพวกเธอไปสำรวจห้องเครื่องของโรงอาบน้ำซึ่งคาร่าก็ได้พบกับปลอกพ่นยาแก้หอบที่หล่นอยู่บริเวณนั้นอย่างน่าสงสัยทำให้แผนการต่อมาคือการต้องตามหาเพื่อนในโรงเรียนที่เป็นโรคหอบและทำปลอกยาพ่นนี้หาย ทั้งสามได้สร้างสถานการณ์ให้คาร่าป่วยและต้องเร่งไปที่ห้องพยาบาล ส่วนรูมี่ก็จะทำหน้าที่ตัดไฟเพื่อให้คาร่าได้ใช้จังหวะนี้แอบนำประวัติของนักเรียนที่ป่วยด้วยโรคหอบออกมา โดยที่เกรซก็ได้เบี่ยงเบนความสนใจในการกดปุ่มแจ้งเตือนไฟไหม้ของโรงเรียน และไม่นานแผนการของพวกเธอก็สำเร็จไปอย่างง่ายดายระหว่างนั้นเลล่าก็เริ่มมีปัญหากับรีช คาร่าที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ใช้โอกาสนี้ พยายามเข้าไปบอกถึงเรื่องราวที่รีชอาจไม่ได้เป็นคนดีเหมือนอย่างที่คิดไว้ให้พี่สาวได้ฟังด้วยความเป็นห่วง จากการที่เธอก็ไม่ค่อยชอบแฟนพี่คนนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เลล่าไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้ในทันที เพราะอย่างน้อยรีชก็เป็นเพียงคนเดียวที่อยู่กับเธอตอนที่แม่จากไป ซึ่งตอนนั้นคาร่าก็เลือกที่จะอยู่กับกลุ่มเพื่อนซี้ของตัวเอง ทำให้เด็กสาวก็ไม่สามารถหาข้อโต้แย้งใดๆมาชักจูงพี่ให้ออกจากแฟนหนุ่มในตอนนี้ได้ด้วยเช่นกันที่โรงเรียนในวันถัดมา แซม เพื่อนเกย์ในกลุ่มเชียร์ได้ลองออกจาก safe zone ของตัวเอง เขาแต่งกายด้วยชุดนักเรียนหญิง พร้อมเข้ามาพูดคุยกับเลล่าด้วยความปลื้มใจ เพราะก่อนหน้านี้เธอเคยสนับสนุนเขามาโดยตลอด แต่แล้วริชกับกลุ่มเพื่อนนักกีฬา ก็ได้เข้ามาพูดจาเหน็บแนมบูลลี่แซมกันอย่างสนุกสนาน จนพวกเขาเกือบจะได้มีเรื่องชกต่อยกัน จังหวะเดียวกันครูใหญ่ก็ได้เข้ามาแยกทั้งสองไว้ได้ทัน ซึ่งแซมก็มีศักดิ์เป็นหลานของเธอทำให้ครูที่ไม่อยากถูกมองว่าลำเอียง ก็ได้เชิญให้แซมเข้าพบเพื่อตักเตือนถึงการแต่งกายผิดระเบียบของโรงเรียน ท่ามกลางความไม่พอใจของกลุ่มสาวๆที่เห็นเหตุการณ์ โดยเฉพาะเกรซที่มองว่าการบูลลี่ไม่เคยถูกลงโทษเลยสักครั้ง เธอนำเรื่องนี้มาระบายกับแฟนหนุ่ม ในการรณรงค์กันอย่างจริงจัง ซึ่งเกรซก็จะนำเรื่องนี้เพิ่มลงไปในนโยบายของตัวเองอีกด้วย ส่วนไมค์ที่ได้เห็นท่าทางจริงจังนี้ ก็ได้โน้มตัวเข้ามาจูบเธอด้วยความเอ็นดู ในขณะที่อีแวนก็ได้เข้ามานั่งร่วมกับพวกเขาพอดี เกรซหันไปทักทายเพื่อนรุ่นพี่อย่างเป็นกันเอง แต่มันก็สร้างความเจ็บช้ำเล็กๆให้กับชายหนุ่มอยู่ไม่น้อย หลังจากนั้นการประกาศกฎระเบียบการแต่งกายก็ถูกแปะไปทั่วทั้งโรงเรียน ทำให้ไม่นานเรื่องนี้ก็กลายเป็นไวรัล มันถูกตั้งคำถามในกระทู้ชื่อดัง เกี่ยวกับบรรทัดฐานต่างเพศที่ถูกกีดกันของโรงเรียนแบนเนอร์แมนไปทั่วทั้งโซเชียล ระหว่างนั้นกลุ่ม ดี จี เอ็ม ก็ยังไม่ลดละความพยายามตามหาเจ้าของปลอกพ่นยาปริศนาเพื่อสืบหาตัวคนที่ก่อเรื่องวุ่นวายภายในโรงเรียนให้ได้แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีนักเรียนหลายร้อยคนที่พกยาพ่นติดตัวอยู่เสมอทำให้แผนการนี้ดูจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่นักขณะที่ความตึงเครียดของเกรซก็เพิ่มมากขึ้นในการพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงโรงเรียนเธอเริ่มไม่อินกับความคลั่งรักของไมค์จนทำให้สุดท้ายพวกเขาก็ต้องยุติความสัมพันธ์กันไปอย่างน่าเสียดายผิดกับคู่ของรูมี่กับเจสที่ก็กำลังมีความคืบหน้ามากขึ้นอย่างชัดเจนรูมี่ได้ชักชวนให้สาวเท่มากินมื้อเย็นที่บ้านด้วยกันแต่แล้วเอกสารตอบรับจากโรงเรียนมาเล่ที่ส่งเข้ามาก็ทำให้เธอต้องโกหกพ่อกับแม่ว่าตัวเองสอบไม่ติดด้วยเหตุผลที่รูมี่ยังรู้สึกสับสนกับตัวเองแถมยังทำใจไม่ได้กับการต้องจากลากับเพื่อนซี้แต่เมื่อเจสได้เห็นเหตุการณ์นี้เธอก็รับไม่ได้ถึงการกระทำของรูมี่ที่ไม่ใช่เพียงแต่จะไม่ยอมรับตัวตนของตัวเองรูมี่ยังพ่วงให้เจสต้องคอยโกหกพ่อกับแม่ของเธอไปอีกด้วยจากนั้นเจสก็ได้เล่าเหตุผลว่าแฟนคนเก่าของเธอก็เคยปิดบังเรื่องการชอบเพศเดียวกันกับคนรอบข้างมันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เจสไม่เคยอยู่อย่างสบายใจเลยสักครั้งและในครั้งนี้เธอก็คาดหวังให้รูมี่ได้หันมาลองคิดทบทวนกับตัวเองก่อนที่เจสจะขอตัวจากไปทิ้งให้รูมี่คิดไม่ตกเป็นอย่างมากระหว่างนั้นเลล่าก็ได้ตัดสินใจบอกเลิกกับลีชจากเหตุการณ์ของแซมที่เธอได้เห็นการกระทำของเขาอย่างชัดเจนมันเป็นเรื่องที่ทำให้คาร่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างมากและดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของสองพี่น้องจะกลับมาปรองดองมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกด้วยไม่นานสามสาวก็ได้แสดงพลังของ ดี จี เอ็ม ในการแก้ไขปัญหาความหลากหลายเรื่องเพศในโรงเรียนโดยการแอบนำชุดเครื่องแบบนักเรียนต่างๆมาแขวนแจกให้เพื่อนที่อยากร่วมอุดมการณ์ได้ใส่เข้าร่วมการประชุมของโรงเรียนที่ครูใหญ่ก็กำลังจะแถลงเรื่องกฎการแต่งกายในอีกไม่ช้าและเหตุการณ์ในครั้งนี้คณะครูทุกคนที่ได้เห็นว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับกฎการแต่งตัวที่แบ่งแยกจึงได้ยอมใจอ่อนที่จะอนุญาตให้พวกเขาทำตามในสิ่งที่ต้องการโดยต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของความเป็นระเบียบด้วยเช่นกันและแล้วกลุ่ม ดี จี เอ็ม ก็ได้กลายเป็นที่กล่าวขานกันอีกครั้งในการกอบกู้ความยุติธรรมภายในโรงเรียนสามเพื่อนซีรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่พวกเธอมีส่วนช่วยเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่หลังจากการประชุมได้จบลงเกรซได้สังเกตเห็นแผ่นประกาศหาเสียงของไมค์ที่ก็ได้ติดไปทั่วทั้งโรงเรียนด้วยความประหลาดใจเพราะในตอนนี้ชายหนุ่มที่เจ็บใจกับความสัมพันธ์เมื่อคราวก่อนกำลังประกาศสงครามการลงสมัครเลือกตั้งเป็นประธานนักเรียนแข่งขันกับเธอไปด้วยอีกคนจังหวะเดียวกันเกรซก็ได้เห็นไมค์กำลังลุกโรนหาอะไรบางอย่างอยู่ในกระเป๋าและล็อกเกอร์ของตัวเองเธอเร่งเข้ามาถามเขาด้วยความตกใจก่อนที่ชายหนุ่มจะพูดถึงปลอกพ่นยาที่หายไปของตัวเองมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกรซได้ฉุกคิดถึงประเด็นที่น่าสงสัยขึ้นมาอีกครั้งและก็เป็นเหมือนเช่นเคยที่แก๊งเพื่อนซีจะไม่รอช้าให้เกรซเข้าไปสืบเรื่องของไมค์ที่บ้านในขณะที่ชายหนุ่มออกไปตีเทนนิสกับเพื่อนของเขาเหมือนอย่างทุกวันไม่นานเกรซก็ได้พบเบาะแส ว่าไมค์มีเครื่องพิมพ์ดีดอยู่ในตู้เสื้อผ้าของตัวเองแต่ไม่ทันที่จะทำอะไรได้มากไมค์ก็ได้กลับมาเห็นเข้าพอดีเกรซได้กล่าวอ้างว่าเธอแค่จะมาเอาสมุดภาษาอังกฤษที่ลืมไว้ก็เท่านั้นชายหนุ่มที่เห็นว่ามันไม่ make sense หลังจากที่เธอผลักใส่เข้าไปก็ได้เริ่มปะทะอารมณ์กันเล็กน้อยจากการที่เขาไม่ต้องการให้เกรซมายุ่งวุ่นวายอีกแล้วหญิงสาวจึงได้ขอตัวกลับพร้อมแอบเข้าไปถามพ่อบ้านว่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วในการแข่งรักบี้ของโรงเรียนไมค์ได้แวะไปที่ไหนบ้างไหมซึ่งพ่อบ้านที่คุ้นชินกับเกรซมาตั้งแต่เธอยังเด็กก็ได้ตอบคำถามนี้อย่างตรงไปตรงมาว่าในวันนั้นไมค์น่าจะอยู่กับมายาตัวละครใหม่ที่เกรซก็ยังไม่รู้จักอีกด้วยจากนั้นหญิงสาวก็ได้วานให้รูมี่ช่วยสืบเรื่องนี้ไปด้วยกันเธอได้ใช้ความสามารถด้านไอทีค้นหาการเชื่อมโยงของสาวที่มีชื่อว่ามายาจนได้พบ ไอ จี ที่มีแต่รูปของน้องหมาเต็มไปหมดทั้งสามมองหน้ากันอย่างครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีจังหวะเดียวกันครูก็ได้ประกาศให้นักเรียนแบ่งกลุ่มสี่คนเพื่อร่วมกันทำโครงงานวิทยาศาสตร์เกรซจึงได้ชักชวนให้เมาส์เพื่อนผู้แสนโดดเดี่ยวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มโดยที่เธอก็ได้สังเกตเห็นว่าเมาส์ได้ใช้รูปน้องหมาเป็นรูปพักหน้าจอของโทรศัพท์จึงได้เกิดไอเดียแกล้งถามออกไปเพื่อหวังจะขอยืมน้องหมาของเมาส์มาจูงเล่นในช่วงวันหยุดโดยให้เหตุผลว่าตัวเองต้องการอยากลองประสบการณ์เลี้ยงหมาดูสักครั้งซึ่งเมาส์ที่กำลังปลื้มปริ่มกับเรื่องที่เพื่อนกลุ่มนี้ได้ชักชวนให้เธอมาอยู่ร่วมทำโครงงานด้วยกันก็ได้เต็มใจทำตามคำขอนี้ไปอย่างง่ายดายและเมื่อถึงวันหยุดหลังจากที่ยืมน้องหมาของเมาส์ออกมาได้แล้วนั้นสามสาวก็ได้เช็คดูว่ามายามักจะออกมาเดินเล่นในช่วงไหนก่อนที่จะแกล้งทำเป็นจูงหมาของตัวเองเข้าไปทักทายหญิงสาวแปลกหน้าด้วยความบังเอิญซึ่งคาร่าก็แสดงท่าทางทำเป็นรู้จักเธอโดยการกล่าวอ้างชื่อของไมค์ไปอย่างแนบเนียนแต่แล้วเกรซที่ใจร้อนก็ได้หลุดยิงคำถามที่อัดอั้นถึงความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองว่าพวกเขากำลังคบหากันอยู่ใช่ไหมมายาดูประหลาดใจเมื่อได้ยินคำถามนี้จากคนแปลกหน้าที่รู้จักกันได้ไม่นานก่อนจะตอบไปว่าเธอเป็นเพียงแค่ครูสอนพิเศษของเขาพร้อมขอตัวจากไปด้วยความหวาดระแวงในทันทีท่ามกลางความเจ็บใจของเกรซที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้จนทำให้ได้ข้อมูลมาไม่มากเท่าไหร่นักระหว่างนั้นเจสก็ยังคงแสดงท่าทางโกรธเคืองรูมี่อย่างเห็นได้ชัดซึ่งมันก็ทำให้เด็กสาวที่เคยร่าเริงแปลเปลี่ยนเป็นสาวขี้วิตกกังวลจังหวะเดียวกันเกรซกับคาร่าก็ได้เดินมานั่งร่วมโต๊ะด้วยพวกเธอได้สังเกตเห็นสีหน้าที่ไม่สู้ดีของรูมี่จึงได้ยิงคำถามออกไปด้วยความเป็นห่วงแต่รูมี่ที่ไม่อยากให้เพื่อนรู้เรื่องนี้ก็ได้โกหกเรื่องเดียวกันกับพ่อแม่ของเธอซึ่งมันก็ทำให้เจสได้ขอตัวจากไปด้วยความผิดหวังในทันทีรูมี่หยุดชะงักกับความเจ็บใจไม่กล้าพูดของตัวเองเพราะถ้าหากเธอบอกความจริงกับสองเพื่อนซี้พ่อแม่ก็จะรับรู้เรื่องนี้ด้วยเช่นกันหลังจากนั้นรูมี่ก็ได้เข้าไปง้อขอพูดคุยกับเจสในขณะที่สาวเท่กำลังซ้อมเชลโลอยู่ในห้องดนตรีทั้งสองได้สารภาพความรู้สึกในใจที่มีต่อกันแต่เจสก็อยากให้รูมี่หยุดทุกอย่างเอาไว้เพื่อหวังให้เด็กสาวได้ไปเคลียร์เรื่องของตัวเองให้ได้เสียก่อนในเย็นของวันเดียวกันรูมี่กลับมาที่บ้านด้วยความเศร้าสร้อยและได้พบว่าพ่อกับแม่ได้เสนอโรงเรียนบัลเล่ที่ใหม่ให้กับลูกสาวได้ลองสมัครมันอีกครั้งรูมี่ที่ทนความกดดันนี้ไม่ไหวอีกต่อไปจึงได้ระบายความรู้สึกของการไม่อยากเรียนบัลเล่อีกแล้วเธอบอกถึงความสับสนที่ยังไม่พร้อมจะตัดสินใจ ว่าตัวเองอยากจะเป็นหรือชอบอะไรในตอนนี้พ่อแม่ที่ได้เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเขาคิดอยู่เสมอว่ารูมี่ชอบการเต้นบัลเล่ต์เป็นชีวิตจิตใจจึงได้พยายามทุ่มสุดตัวเพื่อสนับสนุนลูกมาโดยตลอดโดยที่ก็ไม่เคยถามถึงความต้องการเธอเลยสักครั้งจากนั้นทั้งสามก็ได้เข้าไปโอบกอดกันด้วยความเข้าใจมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้รูมี่รู้สึกเหมือนได้เกิดมาอีกครั้งจากการได้ปลดล็อกความรู้สึกของตัวเองที่ก็ไม่ได้ยากเหมือนอย่างที่คิดแต่อย่างใดทำให้ในวันถัดมารูมี่ก็ไม่รอช้าที่จะนำเรื่องนี้ไปบอกกับเจสเป็นคนแรกสาวเทรู้สึกยินดีอยู่ไม่น้อยที่รูมี่มีความกล้าที่จะก้าวออกมาจาก safe zone ของตัวเองได้แล้วจริงๆทั้งสองได้นัดเดทกันหลังจบการแสดงเชลโลเดี่ยวของเจสในงานถ่ายทอดสดของโรงเรียนที่กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงแต่แล้วเรื่องคำโกหกของรูมี่ที่ทำกับพ่อแม่ก็ได้อื้อฉาวไปทั่วทั้งโรงเรียนโดยฝีมือของใครบางคนในโลกโซเชียลทำให้เพื่อนทั้งสองต้องเร่งเข้ามาหารูมี่เพื่อเค้นถามสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรื่องทั้งหมดซึ่งมันก็ทำให้รูมี่ต้องกล่าวสารภาพยอมรับความจริงโดยที่เกรซกับคาร่าก็รู้สึกผิดหวังอยู่ไม่น้อยกับการที่รูมี่ยอมบอกเรื่องนี้กับเจสก่อนพวกเธอแต่มันก็ไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาผิดใจกันเพราะคนที่โพสต์เรื่องนี้จะต้องรู้เรื่องของรูมี่มาก่อนนั่นก็แปลได้ว่าเจสก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัยไปโดยปริยายจากนั้นรูมี่ก็ได้ตัดสินใจส่งข้อความขอยกเลิกเดทกับเจสโดยอ้างเหตุผลที่เธอลืมนัดการทำโครงงานกับเพื่อนมาก่อนหน้านี้และมันก็เป็นอีกครั้งที่ทำให้เจสรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากกับการกระทำผิดช่วงจังหวะของรูมี่ที่ทำให้เธอไม่มีสมาธิในการแสดงได้อย่างเต็มที่เท่าไหร่นักแต่แล้วขณะที่งานถ่ายทอดสดของโรงเรียนกำลังดำเนินไปจู่ๆภาพโปรเจคเตอร์ก็ได้แสดงเหตุการณ์อื้อฉาวต่างๆในโรงเรียนให้กับคนภายนอกได้เห็นพร้อมกับเสียงบรรยายของบุคคลปริศนาที่ได้กล่าวสาปแช่งโรงเรียนแบนเนอร์แมนด้วยความโกรธเคืองอยู่ไม่น้อยครูใหญ่ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตอนให้ทุกคนออกจากห้องประชุมและยุติงานในครั้งนี้ไปในที่สุดหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้สามเพื่อนซี้ได้มารวมตัวกันที่บ้านของเกรซเพื่อถกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของไมค์เพราะเขาอาจเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องทั้งหมดจากการที่ชายหนุ่มไม่ได้อยู่ในห้องประชุมขณะเกิดเหตุเขามีเครื่องพิมพ์ดีดเป็นของตัวเองแถมปลอกยาพ่นที่เจอในห้องเครื่องอาบน้ำก็อาจจะเป็นของไมค์ที่บังเอิญทำหายไปก็เป็นได้ซึ่งมันก็ทำให้รูมี่รู้สึกโล่งใจอยู่ไม่น้อยที่เจสได้ถูกตัดออกจากรายชื่อผู้ต้องสงสัยในครั้งนี้แต่เธอก็ต้องคิดหนักว่าตัวเองจะเข้าไปคืนดีกับสาวเท่ได้อย่างไรจังหวะเดียวกันเสียงออดหน้าประตูก็ดังขึ้นเกรซเร่งไปเปิดประตูก่อนจะได้พบกับเมาส์ที่ก็ได้เตรียมเครื่องดื่มมาให้กับเพื่อนทุกคนเพื่อหวังมาร่วมทำโครงงานตามที่ได้นัดกันเอาไว้แต่เกรซที่เห็นว่าเวลานี้อาจจะยังไม่เหมาะจึงได้ขอเลื่อนนัดด้วยคำกล่าวอ้างว่าพวกเธอได้ลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทและขอโทษที่ทำให้เมาส์ต้องเสียเวลาซึ่งเมาส์ก็ได้กล่าวยอมรับด้วยความเข้าใจก่อนที่เธอจะได้ขอเข้าห้องน้ำทำให้เกรซจึงจำใจจะต้องยอมให้เพื่อนเข้ามาในบ้านในขณะที่รูมี่กับคาร่าก็กำลังถกเถียงหาเบาะแสของไมค์กันอย่างวุ่นวายเมาส์ที่ได้แอบฟังก่อนหน้านี้จึงได้เข้ามาแสดงตัวซักถามถึงการเป็น ดี จี เอ็ม ของทั้งสามด้วยความรู้สึกตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยและเมื่อสามสาวไม่ทันได้ตั้งตัวพวกเธอจึงไม่สามารถปิดบังเรื่องนี้ได้อีกต่อไป พร้อมกับบอกวัตถุประสงค์ของการหาตัวคนผิดในโรงเรียนให้ได้รับรู้ จากนั้นเมาส์ที่ดูจะชอบเรื่องนี้ จึงได้เสนอความคิดว่าถ้าหากเราหาเบาะแสว่าไมค์ได้ทำปลอกยาพ่นหล่นไว้ในห้องเครื่องอาบน้ำก็อาจจะทำให้พวกเราปะติดปะต่อเรื่องนี้ได้สามสาวหยุดชะงักมองหน้าเมาส์ก่อนที่จะได้พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าพวกเธอยังไม่ได้เล่าบอกว่าไมค์ลืมปลอกยาพ่นไว้ที่นั่นแต่อย่างใด และ อี พี ต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ